นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมระเบิดนิวเคลียร์ที่มันน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยมันกลายมาเป็นไฟฟ้าให้เราใช้กันได้ยังไง สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ปกติแล้วเวลาที่เราพูดถึงนิวเคลียร์เนี่ยเราจะไปนึกถึงอะไรที่แบบน่ากลัวน่ากลัวใช่ไหมระเบิดนิวเคลียร์โอเพนไฮเมอร์ก็อดซิลล่าสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่ทุกคนรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์เอ็กซเรย์นะคะ และที่สำคัญอีกอย่างนึงที่เราจะได้ยินบ่อยมากๆเลยคือเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยสามารถเอาไปใช้ผลิตไฟฟ้าได้ด้วย และที่สำคัญนะคะ มันยังเป็นไฟฟ้าที่แบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสุดๆ เพราะว่าขั้นตอนการผลิตเนี่ยไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเลย ว่าแต่เอ๊ะนิวเคลียร์ที่แบบเป็นระเบิดดูจะล้างโลกมันกลายมาเป็นไฟฟ้าที่รักสิ่งแวดล้อมแบบนี้ได้ยังไง วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่ากันนะคะว่าระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยทำให้เกิดไฟฟ้าได้ยังไง เราต้องเข้าใจกันก่อนค่ะว่าไฟฟ้าเกิดจากอะไรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ววิวเคยเล่าไปแล้วนะคะ ในคลิปประวัติศาสตร์ไฟฟ้านะว่าแบบไฟฟ้าเกิดมาได้ยังไงอะไรยังไงนะคะ แต่ถ้าเอาแบบวันนี้สั้นๆง่ายๆ เพื่อที่จะได้เข้าใจเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยไฟฟ้ามันสามารถเกิดมาได้หลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาทางเคมีเหมือนแบบในแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้ หรือว่าอาจจะเกิดจากเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ที่เราเคยเล่าไปอีกคลิปหนึ่งนะแต่การผลิตไฟฟ้าแบบที่เราใช้กันมากที่สุดในทุกวันเนี่ยที่เราใช้กันในโรงไฟฟ้าเนี่ยนะคะ มันคือคอนเซปต์ของไดนาโมค่ะ มันคือการหมุนทองแดงในสนามแม่เหล็กค่ะ นึกออกใช่ไหมที่เราเคยไปทำการทดลองกันสมัยเด็กๆ ที่แบบหมุนหมุนหมุนแล้วแบบอุ๊ยไฟติดอันนั้นเลยนะคะ ดังนั้นโจทย์ของการผลิตไฟฟ้าในยุคสมัยเนี้ยมันไม่ใช่โจทย์ว่าจะไปผลิตไฟฟ้าด้วยวิธีไหนดี เพราะมันชัดแล้วว่าต้องหมุนในขดลวดทองแดงนี่แหละ ดังนั้นโจทย์ของการผลิตไฟฟ้าในโรงไฟฟ้าทุกวันนี้ไม่นับแบบโซลาร์เซลล์นะ มันคือโจทย์ว่าเราจะเอาอะไรมาหมุนในเจ้าขดลวดทองแดงนี้ดีนะ ที่มันจะแบบคุ้มที่สุดดีต่อโลกที่สุด ซึ่งวิธีหมุนเจ้าขดลวดทองแดงเนี่ยมันไม่ใช่การหมุนโดยตรงค่ะ แต่มันจะเป็นการเอากังหันเนี่ยไปแปะอยู่กับขดลวดทองแดง แล้วก็เอาสิ่งต่างๆ มาหมุนกังหันนะคะ ถ้าพูดถึงในแบบยุคแรกๆเลยมันก็จะมีตั้งแต่แบบเอาสัตว์มาลากจูงทำให้กังหันมันหมุนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ work ในระยะยาวอ่ะมันเหนื่อยทุกคน ดังนั้นเขาก็ต้องหาพลังงานอื่นๆ มาทำให้กังหันหมุนนะคะ อย่างที่เคยเล่าไปมันก็จะมีแบบพลังน้ำพลังลม ซึ่งมันก็ต้องพึ่งธรรมชาตินึกออกป่าช่วงนี้จะมีลมหรือเปล่า หรือว่าถ้าเป็นน้ำก็ต้องไปสร้างโครงสร้างเขื่อน ก็คือพูดง่ายๆว่ามันควบคุมได้ยากอะทุกคน ดังนั้นมันก็เลยมาจบที่พลังงานอีกตัวหนึ่งที่อ่ะง่ายที่สุดและก็คือใช้พลังไอน้ำค่ะ แบบทำให้น้ำเดือดแล้วเกิดไอน้ำแล้วให้ไอน้ำมันลอยขึ้นไปหมุนกังหัน อันนี้เราควบคุมเองได้เพราะว่าเราเป็นคนต้มน้ำไงโจทย์ถัดไปมันก็เลยกลายเป็นว่าแล้วจะเอาอะไรมาต้มน้ำให้เดือดนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าแบบที่มันเคยฮิตมามากที่สุดก็คือโรงไฟฟ้าถ่านหินนะคะ คือเอาถ่านหินเนี่ยมาจุดให้มันเกิดความร้อนแล้วเอาไปต้มน้ำแล้วให้น้ำมันเกิดไอน้ำไปหมุนกังหันแบบที่บอกค่ะ แต่เราก็รู้กันดีว่าถ่านหินเนี่ยเวลาที่มันเผาไหม้มันไม่ค่อย work กับโลกเราเลยอะเพราะว่ามันปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมา แถมในขั้นตอนที่จะไปขุดจะไปทำถ่านหินขึ้นมาเนี่ยมันก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเช่นกันนะคะ ดังนั้นมันก็เลยนำมาสู่ประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ ประเด็นของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดแล้วก็ไม่ปล่อยคาร์บอนออกมาเป็นพลังงานที่แบบสะอาดแล้วก็ดีกับโลกนะคะอ่ะทีนี้เราเข้าใจ basic concept และเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าเอ้าแล้วจากระเบิดนิวเคลียร์ที่มันแบบดูตุ้ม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 มันกลายมาเป็นพลังงานที่ใช้ต้มน้ำแล้วทำให้เกิดไฟฟ้าได้ยังไงนะคะ อันนี้เอาจริงๆก็ต้องบอกว่า concept ของการคิดเทคโนโลยีเนี่ยมันคิดมาเพื่อเป็นระเบิดมาก่อนแล้วค่ะ เพราะว่าความจำเป็นของยุคสมัยของสงครามอะไรเนาะเหมือนกับที่วิวเคยเล่าประวัติศาสตร์เรื่องว่าใครคิดค้นระเบิดนิวเคลียร์มานะคะ ทีนี้ระเบิดนิวเคลียร์มันเกิดขึ้นในช่วงแบบสงครามโลกครั้งที่ 2 ใช่ปะแต่ว่าหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 จบเนี่ยนะคะ นักวิทยาศาสตร์เขาก็เริ่มคิดกันค่ะว่า เอ๊จริง ๆ แล้วพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมันก็ปล่อยพลังงานความร้อนออกมามหาศาลเลยนะ ในเมื่อเราหาพลังงานอะไรสักอย่างมาต้มน้ำให้มันเดือดให้เกิดเป็นไอน้ำไปหมุนกังหันอยู่เนี่ยทำไมเราไม่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ลองเอาไปต้มน้ำดูล่ะ ดังนั้นมันก็มีนักเคมีรางวัลโนเบลคนนึงนะคะ ชื่อว่าเกลนซีบอกค่ะ เขาเป็นที่ปรึกษาด้านนโยบายนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วนะคะ เขาก็เลยผลักดันเลยค่ะ บอกว่าเราจะต้องมีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะ ก็คือเริ่มมาตั้งแต่แบบหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ตอนนั้นเลยอะพอมันมีคนผลักดันแบบนี้นะคะ สหรัฐอเมริกาก็เลยพยายามผลักดันรูปแบบโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ แต่ว่าก็ไม่สำเร็จสักทีนะคะ จนสุดท้ายนะคะก็มาสำเร็จจริงๆ กับเตาปฏิกรณ์ที่ชื่อว่า Experimental Breeder Reactor นะคะ ที่เมืองอาโกรัฐไอดาโฮในปี 1951 ค่ะ และเตาปฏิกรณ์นี้นะคะ ถือว่าเป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แรกที่สุดของโลกเลยที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์มันก็บูมขึ้นมาทั่วโลกเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยอยากจะเอารูปแบบโรงไฟฟ้าแบบนี้ไปใช้ไม่ว่าจะเป็นในแคนาดาอังกฤษ หรือแม้แต่โซเวียตเองนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นพลังงานสะอาดที่สามารถผลิตไฟฟ้าออกมาได้เยอะมากๆอะทุกคนก็คือใฝ่ฝันถึงความก้าวหน้าของโลกด้วยพลังงานนิวเคลียร์ที่เขาจะเรียกว่า Atomic Age นะคะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าพลังงานนิวเคลียร์มันเอามาทำไฟฟ้าได้ด้วยการแบบทำความร้อนให้น้ำมันเดือดแล้วไอน้ำไปหมุนใช่ไหมแต่มันจะมีจุดที่ต่างจากพลังงานความร้อนอื่นๆค่ะ คือเวลาที่เราบอกว่าใช้ถ่านหินให้ความร้อนหรืออะไรมันคือการจุดไฟแบบเป็นไฟนึกออกปะจุดไฟเสร็จแล้วก็ต้มน้ำเหมือนเอาหม้อไปตั้งเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับพลังงานนิวเคลียร์มันไม่เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าแบบสร้างระเบิดปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มมีไฟลุกแล้วก็ทำให้น้ำเดือดค่ะ แต่มันจะเป็นการเอาพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยใส่ลงไปในน้ำเลยนะคะ คือพลังงานนิวเคลียร์มันจะมี 2 รูปแบบใช่ปะฟิวชั่นกับฟิชชั่นฟิวชั่นนี่มันทำได้ยากทำอะไรเราไม่ไปพูดถึงมันนะ แต่สำหรับฟิชชั่นเนี่ยนะคะมันคือการที่แบบมีธาตุใหญ่ๆธาตุหนึ่งอยู่ แล้วเราก็ยิงนิวตรอนเข้าไปชนมันปิ้ว เสร็จแล้วธาตุตัวนี้มันก็จะแตกตัวเป็นอะไรที่เล็กลง ซึ่งไอ้ขั้นตอนที่มันแตกตัวเนี่ยมันจะปล่อยพลังงานความร้อนออกมาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะไอ้การยิงแล้วแตกตัวเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาในระดับอะตอมที่มันเล็กมากคือตาเรามองแทบไม่เห็นน่ะ ดังนั้นเราจะไม่เห็นการระเบิดแบบปุ้งปังปุ้งปังอะไรนะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือแท่งของยูเรเนียมออกไซด์ที่เราใช้เป็นสารตั้งต้นเนี่ยมันจะมีแสงเรืองๆออกมา ดังนั้นภาพที่เราเห็นน่ะมันจะคล้ายๆกับ Arc Reactor ของ Iron Man ทุกคน ซึ่งไอ้เจ้าระบบเตาปฏิกรณ์เนี่ยมันก็จะแช่อยู่ในน้ำนะคะ แล้วน้ำรอบๆพอได้รับพลังงานความร้อนไปมันก็จะเดือดปุดๆๆๆขึ้นมาเกิดเป็นไอน้ำค่ะ ที่อธิบายไปเนี่ยคือแบบ basic นะคะที่เขาใช้ตอน 1950 เรียกว่า Boiling Water Reactor ค่ะ หลักการมันคือเอาแท่งยูเรเนียมเนี่ยจุ่มน้ำลงไปตรงๆเลยแล้วน้ำมันก็จะเดือดนะคะเดือดเดือดเป็นไอไอก็ขึ้นไปหมุนกังหันหมุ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 นเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีระบบหล่อเย็นทำให้น้ำที่เป็นไอเนี่ยมันควบแน่นกลับเป็นน้ำอีกทีนึงมันก็วนกลับลงมาแล้วก็เดือดแล้วก็วนกันแบบนี้เป็นระบบปิดภายในนะคะ ใครที่เคยเห็นภาพโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วมีปล่องใหญ่ๆอันนี้แหละค่ะปล่องที่เขาเอาไว้ทำระบบหล่อเย็นนะคะ ประเด็นก็คือโรงไฟฟ้าแบบนี้มันมีปัญหาทุกคนเพราะว่าไอ้น้ำที่มันขึ้นไปเป็นไอเป็นอะไรเนี่ยมันโดนแท่งยูเรเนียมจุ่มใช่ปะมันก็ปนเปื้อนรังสีอะไรไปแล้วไอน้ำมันขึ้นไปโดนกังหันโดนขดลวดโดนอะไรต่างๆ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์เขาต้องคิดแล้วว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงเขาก็คิดออกมาได้เป็นอีกโมเดลหนึ่งนะคะชื่อว่า Pressurized Water Reactor ค่ะหลักการของโมเดลนี้เนี่ยนะคะก็คือแทนที่จะให้น้ำที่เดือดน้ำที่เป็นหมุนกังหันแล้วก็น้ำที่หล่อเย็นเนี่ยเป็นก้อนเดียวกันเขาแยกค่ะเขาแยกเป็น3ก้อนเลยก็คือก้อนแรกก็จิ้มแท่งลงไปปึ้งแล้วให้มันร้อนร้อนร้อนแต่ว่าไม่ให้มันถึงขั้นเดือดนะเสร็จแล้วก็เอาแท่งเหล็กอะไรใส่ลงไปให้แท่งเหล็กเนี้ยนำความร้อนจากน้ำก้อนแรกที่โดนรังสีเนี่ยนำไปสู่น้ำก้อนที่2ซึ่งไม่โดนรังสีน้ำก้อนนี้ก็จะแบบระเหยเป็นไอไปหมุนกังหันก็เป็นน้ำสะอาดนึกออกปะเสร็จแล้วนะคะพอมันหมุนกังหันได้ปุ๊บก็เอาน้ำอีกส่วนนึงเนี่ยมาหล่อเย็นน้ำก้อนเนี้ยแล้วน้ำก้อนนี้ก็กลับลงมาก็ไปดับความร้อนแล้วก็เดือดวนไปใหม่อีกรอบแล้วสังเกตดูสิว่าขั้นตอนต่างๆที่เราพูดมาเนี่ยมันไม่มีการเผาไหม้ตรงไหนเลยมันไม่เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เกิดก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะแถมมันยังเป็นระบบปิดอีกน้ำตรงไหนปนเปื้อนมันก็วนของมันอยู่ในนั้นน้ำตรงไหนไม่ปนเปื้อนมันก็วนอยู่ในระบบปิดคือไม่มีอะไรแบบออกมาข้างนอกไม่มีของเสียออกมาเลยอะแต่มันก็ยังมีข้อน่ากังวลที่หลายฝ่ายเป็นห่วงอยู่เพราะว่าพลังงานนิวเคลียร์นอกจากจะให้ความร้อนเนี่ยยังมีการแผ่รังสีออกมาด้วยซึ่งถ้าเกิดการรั่วไหลจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้นึกภาพเชอร์โนบิลปี 1986 ที่วิวเคยทำคลิปเล่าไว้อะหรือเหตุการณ์ที่เมืองฟุกุชิมะปี 2011 นะคะแล้วก็นึกภาพเตาปฏิกรณ์มันก็คือใหญ่แบบใหญ่มากใช่ปะถ้าใครนึกไม่ออกนะคะว่ามันใหญ่ขนาดไหนคือระบบทั้งหมดเนี่ยที่พูดไปอะมันใช้พื้นที่ประมาณ 1,000 ไร่ค่ะก็คือประมาณสนามฟุตบอล200 สนามด้วยกันน่ะดังนั้นก็คือมันเปลืองที่มากๆนะคะหลายๆที่ก็เลยโอ้สร้างไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยอย่างไรก็ตามนะคะแน่นอนค่ะว่าปัญหาเนี่ยมีไว้แก้นะคะดังนั้นมันก็เลยมีคนเริ่มคิดค่ะว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะที่ฉันจะสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ดีๆแต่ว่าให้มันใช้พื้นที่น้อยลงแล้วก็ให้มีแบบความเสี่ยงอันตรายต่างๆน้อยลงดังนั้นนะคะเขาก็เลยคิดออกมาเป็นเทคโนโลยีหนึ่งค่ะที่ชื่อว่า Small Modular Reactor ค่ะหรือว่า SMR นะคะคือระบบเนี้ยเขาพยายามลดความซับซ้อนทางวิศวกรรมของโรงไฟฟ้าแบบ full scale ลงนะคะสร้างให้มันแบบเล็กๆจาก200 สนามฟุตบอลก็เอาเหลือสัก20 สนามก็พอและด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรต่างๆมันก็ทำให้เกิดขึ้นได้ไงเกิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กได้แต่ว่ามันก็ผลิตไฟฟ้าได้น้อยกว่าแบบขนาดใหญ่นึกออกปะคือมันใหญ่มันก็ผลิตได้เยอะพอมันเล็กมันก็ผลิตได้น้อยแต่คำว่าน้อยในที่นี้เนี่ยนะคะหมายถึง น้อยกว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ไม่ได้แปลว่าน้อยกว่าพวกถ่านหินถ้าเทียบกับพวกนั้นก็คือเยอะแบบเยอะมากๆนะคะแล้วในแง่ของการสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็ง่ายกว่าค่ะเพราะว่าพอขนาดมันเล็กอ่ะเขาก็สามารถควบคุมมาตรฐานการผลิตทำทีละเยอะๆแล้วก็มาประกอบกันที่บริเวณโรงไฟฟ้าได้ค่ะมันไม่เหมือนแบบเก่าที่มันใหญ่มากๆไปผลิตที่อื่นไม่ได้ก็ต้องสร้างตรงนั้นเลยแล้วก็มีอันเดียวอยู่ตรงนั้นน่ะดังนั้นมันก็หมายความว่าการจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมันราคาถูกลงมากๆทุกคนแล้วพอความซับซ้อนทางวิศวกรรมมันน้อยลงอ่ะมันก็ทำให้ควบคุมอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะการ error ของอุปกรณ์ต่างๆก็จะถูกควบคุมตรวจสอบได้ง่ายขึ้นโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุและรังสีจะรั่วไหลมันก็น้อยลงไปด้วยนะคะเพราะว่าเวลามีเคสอะไรเกิดขึ้นน่ะสเกลมันก็เล็กกว่ามันก็แก้ปัญหาง่ายกว่าจัดการง่ายกว่าค่ะและโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบ SMR นี่แหละก็คือสาเหตุที่ทำให้หลายๆประเทศเนี่ยนะคะที่แบบลังเลมาตั้งแต่ตอนแบบโรงไฟฟ้าใหญ่ๆอะว่าจะมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ดีไหมเนี่ยเขาก็ตัดสินใจว่าเอาโอเคฉันมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ดีกว่าเพราะว่าเทคโนโลยีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบ SMR นี่แหละมันตอบโจทย์ไงในแง่ของสิ่งแวดล้อมและมีไฟฟ้าใช้ตลอดเวลาค่ะแต่จริงๆนะถึงจะพูดข้อดีมาเยอะๆอะมันก็ยังมีหลายเรื่องที่เขาก็ยังถกเถียงกันอยู่เกี่ยวกับโรงไฟฟ้า SMR นะคะเช่นเรื่องนึงเลยคือเรื่องค่าไฟค่ะโอเคแหละมันชัดมากว่าโดยหลักการอะยูเรเนียมมันต้องผลิตไฟฟ้าได้เยอะกว่าถ่านหินแบบหลายเท่าอยู่แล้วถ้าลองเทียบกับช่วงชีวิตหนึ่งถ้าเราใช้ไฟ 235,000 หน่วยเราใช้ยูเรเนียมในการผลิตไฟฟ้าขนาดนี้แค่1กิโลกรัมนะคะซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลแบบดั้งเดิมเนี่ยต้องใช้มากกว่าถึง 50,000 ถึง 100,000 เท่าเลยค่ะแต่กว่ามันจะผลิตได้มากกว่าจนค่าไฟถูกกว่าแบบถ่านหินเนี่ยมันก็ต้องมีปัจจัยอื่นอีกไงเช่นการก่อสร้างโรงไฟฟ้าแบบ SMR เนี่ยมันก็แพงกว่าการก่อสร้างโรงไฟฟ้าแบบถ่านหินดังนั้นถ้าสมมติว่าตัดสินใจสร้างขึ้นมาปุ๊บมันก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงในการคุ้มทุนน่ะก็นึกสภาพว่าเราลงทุนไปเยอะกว่ามันจะ return ก็ใช้เวลานานความพิเศษคือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบ SMR มันสามารถหยุดการทำงานได้เองถ้าเกิดอะไรฉุกเฉินแล้วมันก็มีระบบหล่อเย็นในตัวสามารถระบายความร้อนได้อัตโนมัติที่ไม่ต้องมีไฟฟ้าหรือมีใครมาควบคุมจัดการเลยเพราะมันใช้หลักการตามธรรมชาติอย่างแรงโน้มถ่วงการถ่ายเทความร้อนถึงโรงไฟฟ้าจะเสียหายไม่มีกระแสไฟฟ้าในระบบให้เรากดปุ่มควบคุมนะคะมันก็ปลอดภัยค่ะแต่ใดๆก็ตามนะสิ่งที่ชัดมากๆเลยคือพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเป็นพลังงานสะอาดคำว่าสะอาดในที่นี้หมายถึงไม่ปล่อยคาร์บอนหรือว่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกสู่ชั้นบรรยากาศโลกนะคะเพราะว่าอย่างที่วิวพูดมาหลายคลิปวิดีโอมากๆแล้วว่าวิกฤตหนึ่งของโลกที่เป็นแบบโจทย์ใหญ่เลยคือภาวะโลกร้อนนะคะและคาร์บอนจำนวนหนึ่งเลยแหละที่ปล่อยกันออกสู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยก็มาจากการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแบบเดิมๆนี่แหละค่ะดังนั้นตอนนี้นะคะหลายประเทศเขาก็เลยหันมาใช้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบ SMR กันและไม่ว่าจะเป็นที่แคนาดาจีนอังกฤษรัสเซียเพราะว่ามันตอบโจทย์ด้านสิ่งแวดล้อมได้ส่วนอีกหลายๆประเทศเนี่ยรวมถึงประเทศไทยด้วยก็กำลังมองๆกันอยู่นะคะว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบ SMR นี้ดีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในเมื่อประเทศไทยของเราเนี่ยพยายามจะผลักดันเรื่อง Carbon Neutrality หรือว่า Net Zero ที่เราพูดกันไปนะ ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถลดการปล่อยคาร์บอน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือว่าแบบลดการใช้ไฟฟ้าที่เป็นต้นเหตุกันได้เนี่ยพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นตัวแปรเลยแหละของวิกฤตพลังงานโลก แล้วก็ภาวะโลกร้อนอะไรต่างๆ ค่ะ แต่ก็ยังต้องมีข้อถกเถียงอะไรกันต่อเหมือนกับที่วิวพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้หลักๆ ก็คือวิวอยากจะมาตอบคำถามทุกคนแหละว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมันเอาไปผลิตไฟฟ้าได้ยังไงค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฟังคลิปนี้เรารู้สึกยังไงกันบ้างคะ ประเทศเราควรจะมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือไม่ควรจะมี แล้วถ้าจะมีเนี่ยควรจะมีเมื่อไหร่ คิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ